ครับเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบน้ำ นะครับ ระบบระบายน้ำ บ่อเลี้ยงปูนะครับ ปูนานะครับ นะครับ ก็จะมี รูระบายน้ำนะครับ น้ำล้นนะครับ เวลาที่ฝนตกหนักนะครับ น้ำก็จะไหลออกอัตโนมัตินะครับ อันนี้กำลังเติมน้ำเข้านะครับ ก็อันนี้รูระบายน้ำออกนะครับ ก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ครับ อันนี้สามบ่อนะครับ เดี๋ยวรอเติมน้ำ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ท่านใดที่สงสัยก็สอบถาม inbox มาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เจอกันเช่นเดิมนะครับ ที่สวนครูตั๊บนะครับ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้พามาดู การทำระบบน้ำ การระบายน้ำนะครับ บ่อเลี้ยงปูนานะครับ อันนี้เป็นบ่อกระชังบก สำหรับเลี้ยงปูนานะครับ ซึ่งการระบายน้ำ ระบบนี้มันก็จะสะดวก สะดวกนะครับในการที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ซึ่งวิธีขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ ก็จะมีวิธีง่ายๆนะครับ อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วหนึ่งบ่อนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ เพื่อนๆนะครับที่สนใจ ที่ติดตาม หรือท่านใดที่กำลัง จะทำการเลี้ยงปูนะหรือเลี้ยงกบนะครับ ก็ใช้ระบบน้ำแบบเดียวกันได้นะครับ ซึ่งก็ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ อันนี้หลังจากที่เราทำการ ติดตั้งกระชังนะครับก็คือ ขึงนะครับอาจจะใช้ โครงเป็นไม้ไผ่ หรือว่า ท่อ พี วี ซี นะครับก็แล้วแต่แต่ทุนนะครับแล้วแต่ท่านนะครับ หรือความสวยงามนะครับ ถ้าจะประหยัดก็ไม้ไผ่ก็ดี นะครับ นี่หลังจากขึ้นโครงแล้วนะครับ ขึ้นโครงแล้วปรับพื้นที่นะครับ หลังจากขึ้นโครงบ่อเราก็จะมาปรับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับปรับพื้นที่ให้มัน slope ว่าเราจะ ให้จุดไหนเป็นจุดที่ระบายน้ำแล้วก็ slope ให้มันเอียงมาณตำแหน่งนี้นะครับณจุดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการนะครับ ครับอันนี้เป็นบ่อนะครับที่จะมา ทำระบบน้ำให้เพื่อนๆดู เราก็จะมาทำการ mark ตำแหน่ง จุด จุดตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็น จุดท่อที่จะระบายน้ำหรือสะดือนะครับ เราก็ มาดูข้างล่างนะครับ นี่ครับเราก็ทำตำแหน่งเอาไว้ เป็นวงกลมไว้นะครับแล้วก็ ทำเป็นจุดไว้นะครับแล้วเราค่อยมาปรับพื้นที่ นะครับให้มันลาดเอียงแล้วก็ขุดรูตรงนี้ลงเพื่อจะวาง ข้องอนะครับข้องอที่จะระบายน้ำนะครับ ครับหลังจากที่ ทำการปรับพื้นที่นะครับให้ลาดเอียง ลงตรงบริเวณสะดือ ระบายน้ำนะครับ เราก็จะขุด หลุมประมาณนี้ครับ หลุมประมาณนี้ เพื่อที่จะใส่ข้องงอแล้วก็ท่อระบายน้ำออกไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อ อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมี ข้องงอ ข้องอนิ้วครึ่งนะครับ หนึ่งนิ้วหนึ่งทับสองนะครับ ไว้สวมนะครับ สวมเข้าไปกับ ตัวนี้เป็นต่อตรงนะครับสองนิ้ว เราเอามาตัดนะครับให้มัน ได้ประมาณสักสามเซนนะครับ ความสูง เพื่อที่จะสวมเข้าไปกับพยางนะครับแล้วก็ เป็นท่อ สวมอีกที่หนึ่งครับอันนี้เป็นท่อสองนิ้วไว้สวม เพื่อปิดน้ำนะครับเวลาเราระบายน้ำเราก็ดึงออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาดู วิธีการนะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับข้องอนะครับ ก็มาตรงจุดที่เราได้ขุดหลุมไว้แล้วนะครับ เอา สองนิ้วนะครับ สวมเข้าไปนะครับ โอเค ก็ทากาวนิดหนึ่งนะครับเพื่อมันจะได้แน่น ติดแน่นนะครับ โอเคทากาวเรียบร้อยนะครับ มาสวมนะครับ โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เอากรรไกรมาเจาะรูนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็น รูระบายน้ำ ครับหลังจากที่สวมปลอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาถมดินนะครับ กลบดินด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ กลบดินให้แน่นนะครับแล้วก็ต่อท่อระบายออกมานะครับ เอาท่อ นิ้วครึ่งนะครับมาสวมตรงข้องอนะครับที่เรา เตรียมไว้มันก็จะเป็นรูระบายน้ำประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กลบดิน กลบดินข้างใน กลบดินนะครับ กลบดินเข้าไปให้มัน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สะดือระบายน้ำ ตรงนี้ก็เป็นทางออกน้ำนะครับ อาจจะต่อท่อนะครับ หรือ ไม่ต่อก็ได้ระบายน้ำให้ไหล ไปรดผักรดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสะดือ นะครับ เวลาปิดก็สวมปลอกเข้าไปนะครับ อันนี้ครับน้ำก็อยู่ ครับ เดี๋ยวจะทดสอบเปิดน้ำให้ดูนะครับ วิธีการไม่ยากง่ายๆนะครับ อันนี้มันจะหลายปีแล้วอันนี้ครับเกือบจะสามปีแล้ว กระชังตัวนี้อาจจะเก่านิดนึงนะครับทำการขยายบ่อเพิ่ม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนเปิดน้ำใส่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เจาะรูรอบๆนะครับอาจจะกะประมาณนะครับตำแหน่งที่ เวลาฝนตกหนักน้ำ น้ำจะได้ไม่ท่วมบ่อนะครับปูหรือว่ากบจะได้ไม่ออกแล้วก็ เจาะนะครับเจาะรูรอบๆนี้เลยนะครับ เวลาฝนตกน้ำก็จะเป็นน้ำล้นลงไประบายออกไปเองอัตโนมัตินะจะได้ไม่ท่วมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเปิดน้ำใส่ทีหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระบบน้ำ นะครับระบบระบายน้ำ บ่อเลี้ยงปูนะครับปูนานะครับ นะครับ ก็จะมี รูระบายน้ำนะครับน้ำล้นนะครับเวลาที่ฝนตกหนักนะครับน้ำก็จะไหลออกอัตโนมัตินะครับ อันนี้กำลังเติมน้ำเข้านะครับ ก็อันนี้รูระบายน้ำออกนะครับก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ครับอันนี้สามบ่อนะครับเดี๋ยวรอเติมน้ำ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับท่านใดที่สงสัยก็สอบถาม inbox มาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ